ที่มาของที่ทางพรรคเพื่อไทยนะครับเสนอให้มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับร่างพระราชบัญญัติฉบับปี หกสิบ นะครับเพื่อให้ตอบโจทย์นะครับในการที่จะทำให้การแข่งขันเนี่ยเป็นธรรมมากขึ้นนะครับเพราะว่าธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับมีคนเก่งมากมายนะครับแต่เขาก็รู้สึกว่าไม่มีความเป็นธรรมในการแข่งขันนะครับซึ่งตัวพรบแข่งขันการค้าสิ่งที่เราต้องการป้องปรามก็คือการใช้ความเก่งในทางที่ผิดนะครับท่านประธานโดยจุดประสงค์ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับต้องการที่จะมุ่งเน้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นของตัวพรบปี หกสิบ นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขมาอย่างเยอะมากแล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับซึ่งหากดูรายงานการประเมินผลสัมฤทธิ์ของตัวคณะกรรมการเองเนี่ยเราก็จะพบว่าแม้จะมีเจตนาที่ดีนะครับท่านประธานแต่การบังคับใช้เนี่ยก็ยังประสบปัญหาอยู่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งขอบเขตอำนาจและการบังคับใช้ต่างๆนะครับซึ่งทางพวกเราพรรคเพื่อไทยรวมถึงเพื่อนสมาชิกที่ลงชื่อร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันแก้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยครับก็เห็นปัญหาต่างๆและคิดว่ามันถึงเวลาต้องปรับปรุงนะครับเพื่อที่จะให้ตัวคณะกรรมการกขคนะครับมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจฉบับใหม่นะครับเราจะเห็นได้ว่าขอบเขตอำนาจเนี่ยในตัวพรบปี หกสิบ เนี่ยก็ได้มีการงดเว้นการกำกับในอุตสาหกรรมที่มีการกำกับเฉพาะนะครับไม่ว่าเป็นอุตสาหกรรมโทรคมนาคมนะครับหรือว่าราชวิสาหกิจต่างๆเนี่ยซึ่งเราจะเห็นได้นะครับว่าจากปัญหาการควบรวมธุรกิจที่ผ่านมานะครับในเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่เราเห็นนะครับโดยตัวคณะกรรมการนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้นะฮะ ซึ่งในเรื่องเหล่านี้เนี่ยในกฎหมายที่เราแก้เนี่ยเราก็จะทำให้ตัวคณะกรรมการเนี่ยมีอำนาจเต็มในการชี้ขาดปัญหาต่างๆนะครับรวมถึงถ้าหากจะทำการควบรวมเนี่ยก็ต้องมาขออนุญาตก่อนนะฮะผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ จะมีโครงสร้างการกำกับที่โปร่งใสเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมจากภาคประชาชนเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเราได้แก้ไขให้มีความครอบคลุมให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการสรรหาคณะกรรมการนะครับโดยเราได้ให้สภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเข้ามามีบทบาทนะครับในการกระบวนการสรรหาคณะกรรมการนะครับรวมถึงการเพิ่มคณะกรรมการสรรหาจากกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับมีการกำหนดโควต้ากรรมการที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับเช่นด้านนิติศาสตร์เศรษฐศาสตร์และบัญชีเป็นต้นนะครับ ซึ่งผมมองว่าในเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมมองว่าเราทุกคนมองปัญหาเห็นพ้องต้องกันว่าควรต้องแก้ไขร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ปี หกสิบ นะครับ